ค่ะสำหรับบริษัทธีรไทยนะคะเป็นบริษัทธุรกิจค่ะที่ผลิตแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าตามคำสั่งซื้อของลูกค้าเพื่อจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการให้บริการติดตั้งซ่อมบำรุงและทดสอบหม้อแปลงไฟฟ้าโดยช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทเป็นผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าในประเทศรายเดียวค่ะที่สามารถผลิตได้ทั้งหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังและหม้อแปลงไฟฟ้าระบบจำหน่ายโดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศออสเตรเลีย หม้อแปลงไฟฟ้านะคะจะมีกำลังมากกว่า สิบ เมกะโวลต์แอมเปร์หรือแรงดันไฟฟ้ามากกว่า สามสิบหก กิโลโวลต์โดยมีกำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง สามร้อย เมกะโวลต์แอมเปร์แรงดันไฟฟ้าสูงสุด สองร้อยสามสิบ กิกะโวลต์ค่ะ วิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะเป็นผู้นำในการผลิตจำหน่ายและให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าในภาคพื้นเอเชียและโอเชียเนียรวมทั้งแสวงหาโอกาสร่วมลงทุนในธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่องด้วยผลงานคุณภาพที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าโดยยึดหลักธรรมาภิบาลพร้อมทั้งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามต่อสังคม ธุรกิจ จะใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคไปร่วมมือกับลูกค้าค่ะในการออกแบบเพื่อผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าให้ได้คุณภาพเหมาะสมกับลักษณะงานของลูกค้าพร้อมทั้งพัฒนาระบบบริการครบวงจรเพื่อสนับสนุนการบำรุงรักษาไฟฟ้าของลูกค้าขยายโครงสร้างตลาดครอบคลุมประเทศในเอเชียและโอเชียเนียเพิ่มสายงานธุรกิจการจัดจำหน่ายอุปกรณ์สำหรับระบบการผลิตและจำหน่ายพลังงานและร่วมลงทุนในโครงการระบบผลิตพลังงาน ค่ะสำหรับลูกค้านะคะจะได้รับการตอบสนองความต้องการโดยที่บริษัทจะคำนึงถึงราคาที่เหมาะสมกำหนดส่งทันเวลาและบริการที่ดีมุ่งมั่นเพื่อให้บริษัทที่ลูกค้าคำนึงเป็นลำดับแรกเมื่อต้องการสินค้าและบริการด้านหม้อแปลงไฟฟ้าค่ะบุคลากรนะคะบริษัทมีการส่งเสริมพัฒนาและรักษาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญพร้อมสร้างจิตสำนึกในการทำงานเป็นทีมเปี่ยมด้วยคุณภาพรักษาคุณธรรมและคำนึงถึงลูกค้าค่ะ ธรรมาภิบาลนะคะสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ถือหุ้นและปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดอย่างเป็นธรรมความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและดำเนินธุรกิจโดยตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ค่ะคณะกรรมการของบริษัทธีรไทยจำกัดมหาชนนะคะได้แก่นายทองทัศน์หงส์ระดาลมประธานกรรมการแล้วก็เป็นกรรมการอิสระค่ะ นี่ก็จะเป็นคณะกรรมการบริษัทนะคะ ทั้งหมด ค่ะต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทธีรไทยจำกัดมหาชนค่ะ
นี่ก็คือตัวอย่างการวิเคราะห์นะคะงบการเงินของบริษัทธีระไทยจำกัดมหาชนนะคะ จากการวิเคราะห์สภาพคล่องของบริษัทธีระไทยจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นการวัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นของบริษัท ปรากฏว่าอัตราส่วนทุนหมุนเวียน Current Ratio ของบริษัทธีระไทยจำกัดมหาชน ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอัตราส่วนที่ถือว่าใกล้เคียงกันในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ต่างกันอยู่เพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันมากค่ะ ซึ่งนับว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ไม่ต่ำจนเกินไป ซึ่งมีสภาพคล่องในการชำระหนี้ระยะสั้น แต่เมื่อพิจารณาสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัท ส่วนใหญ่จะเป็นสินทรัพย์ที่ใกล้เคียงกับเงินสดมากหรือน้อย เราจะดูได้จากอัตราส่วนทุนหมุนเวียนนะคะ หรือ Quick Ratio ซึ่งได้หักสินค้าคงเหลือของบริษัทออกไปจะเห็นได้ว่า Quick Ratio ของบริษัทธีระไทยเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด และ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามลำดับค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพคล่องของบริษัทเริ่มลดลง และค่าที่ได้ยังต่ำกว่ามาตรฐาน แสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทขาดสภาพคล่อง แต่ถ้าอีกด้านหนึ่ง ที่บริษัทมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น ทำให้เห็นว่าบริษัทมีความน่าเชื่อถือ จึงมีเครดิตในการมีหนี้สิน สำหรับอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ที่เพิ่มขึ้น และระยะเวลาถัวเฉลี่ยในการเก็บหนี้ ซึ่งเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด วัน ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลดลง สิบแปด วัน ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แสดงให้เห็นถึงระยะเวลาในการเรียกเก็บหนี้ได้เร็วขึ้น และอัตราหมุนเวียนของสินค้าจากปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น สอง ครั้ง และในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังมีการเปลี่ยนแปลงคือ สอง ครั้งเท่าเดิม แสดงว่าบริษัทไม่ได้มีการปรับปรุงเกี่ยวกับตัวสินค้า หรืออาจปรับปรุงแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ต้องการของกลุ่มเป้าหมาย การทำการส่งเสริมหรือการโฆษณา หรือการปรับปรุงช่องทางการจัดจำหน่ายอาจทำให้สินค้าของบริษัทระบายสินค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการดำเนินงานของบริษัท เพิ่มขึ้นจาก สองจุดเจ็ด สองห้าจุดเจ็ดสอง ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น สองจุดแปดสอง ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการก่อผลตอบแทนของบริษัทเพิ่มขึ้น หากแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมจะเห็นว่าอัตราส่วนจากการทำกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายของบริษัทได้เพิ่มขึ้นจาก สิบสองจุดแปดสี่ ในปี พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น สิบสี่ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยแสดงให้เห็นถึงรายได้จากการขายของบริษัทหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ซึ่งซึ่งเพิ่มครั้งนี้อาจจะมากจากต้นทุนของสินค้ามีราคาต่ำลง จึงทำให้กำไรเพิ่มมากขึ้น และพิจารณาจากอัตราทุนหมุนเวียนของสินทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินงาน จะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง จาก ศูนย์จุดแปด ในปี สองห้าห้าสาม และเป็น หนึ่ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีประสิทธิภาพในการใช้ใช้สินทรัพย์ทั้งหมดได้เป็นอย่างดี สำหรับการวิเคราะห์ความสามารถในการหากำไรของบริษัท โดยดูได้จากอัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม Return on Assets ได้เพิ่มจาก แปดจุดห้า ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น สิบ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการทำกำไรของเงิน ของเงินลงทุน